ตรวจหาสารสเตียรอยด์กันนะคะเป็นสารตัวนี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำยา MR1 แล้วก็ MR2 เซตนี้ตรวจนะคะ MR ลงไปก่อน1หยด แล้วก็คน จุดๆ30 วินาที แล้วทีนี้เราก็หยด MR2 ลงไป นะคะแล้วก็คนไปอีก30 วินาที เขาบอกว่าให้พักไว้10นี่นะคะเราคนครบแล้วก็จับเวลาไว้10 นาทีครบแล้วนะคะก็จะได้เนื้อครีมเป็นสีปกตินะคะถ้ามีสารสเตียรอยด์ก็จะเนื้อครีมจะเป็นสีม่วงนะคะซึ่งก็ออกมาเป็นสีปกติของเนื้อครีมนะคะ